คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพงหลายนอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำคนชอบธรรมไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงฟื้นจิตวิญญาณของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ และพระองค์ทรงนำประชากรของพระองค์ไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าแม้ข้าพงหลายจะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพงหลายก็ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพงหลายตามพระสัญญาของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระคำของพระองค์นั้นเป็นทั้งโคมส่องนำทางและยังเป็นทั้งอาวุธฝ่ายวิญญาณสำหรับผู้ที่เชื่อวางใจในแผนงานของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าพระวจนะของพระองค์แจ้งความจริงไว้ว่าถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาปเราก็ลวงตนเอง และสัจจะไม่ได้อยู่ในเราเลย แน่ทีเดียวไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดินโลกที่ได้ประพฤติล้วนแต่ความดีและไม่ทำบาปเลยต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอฤทธิพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำลายเชื้อบาปที่ยังเกาะแน่นในจิตใจของข้าพงหลายออกไปหมดสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ และไม่มีสิ่งใดที่จะไม่สำเร็จหรือไม่เกิดขึ้นตามพระดำรัสของพระเจ้าเพราะพระวจนะของพระองค์พิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริง โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายเชื่อว่าวันพิพากษานั้นมีจริง และพระเยซูคริสต์จะต้องเสด็จกลับมาในเร็วนี้อย่างแน่นอน ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาต่อคนอีกมากมายที่ยังไม่กลับใจใหม่ ยังหลงเจนอยู่ในราคะตัณหาทางโลกซึ่งเป็นทางที่นำไปสู่ความพินาศข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะกระตุ้นให้คริสเตียนไทยทั้งใกล้และไกลให้ทุกๆคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระองค์เป็นตะเกียงที่ส่องสว่างแก่คนในครัวเรือนและส่องสว่างแก่คนทั้งปวงพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน